สวัสดีครับ ลุกกำลังเดินทางไปโรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์ครับ เพื่อนบอกว่าจะเลี้ยงข้าวมันไก่ ก็นั่งเรือมาจากบางกะปินะครับ ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองครับ มาลงที่ท่าเรืออโศกครับ แล้วมาต่อ MRT เพชรบุรีมาลงที่สามย่าน แล้วนั่งวินมอเตอร์ไซค์ต่อเข้ามา 20 บาท ถึงแล้วครับ โรงแรมมณเฑียร เราจะไปกินกันที่ห้องอาหารเรือนต้นนะครับ เดินเข้ามานิดนึง อันนี้นะครับขนมผักกาด ขนมผักกาดอะไรนะผักกาดกุ้งทอดเหรอ ผักกาดกุ้งสักอย่าง
สักอย่าง
<laughs> อันนี้มีน้ำจิ้มด้วยนะ
ก็เลยดูเยอะ
ใช่ใช่
มันดีกว่าที่คิด
น่าจะทำมาจากแบบไอ้นี่ปะ
ก็ขนมผักกาดทั่วไปนั่นแหละ
แต่ว่าแต่ไม่ใช่ขนมผักกาดทอดแล้วมันเป็นเกรียมๆแบบนี้แต่เขาเอาไปผัดหลายรอบไง
หัว มันคือหัวหอมปะไอ้สีขาวๆเขาเรียกว่าอะไรนะไชเท้า
มันไม่ใช่แป้งเหรอ
มันคือแป้งผสมไชเท้าปะ
ไม่รู้อ่ะ
กินขนมผักกาดครั้งแรก
เวอร์เฮ้ยของ
ก็เป็นแป้งๆอ่ะ
ก็มึงไม่เคยกินไง
แป้ง แป้งทอดไง
มึงต้องเคยกินก่อนมันถึงจะรู้ว่ามัน
อร่อยดี นี่นะครับข้าวมันไก่
เหมือนเห็นเลย
<laughs> ข้าวมันไก่ที่ฉันใฝ่ฝัน แต่เราไม่ได้กินหนังอะได้ปะ
ก็ได้นี่
แล้วแต่มึงอะ
ก็ไม่มีใครว่านะ
อืมแต่เนื้อเขาชิ้นแบบว่าเป็นชิ้นหนา ไม่ดูแบนเหมือนแถวบ้าน
อะไรนะ อ๋อ
<laughs>
เกลียดการกรอกตา
ไม่ข้าวอร่อย เพราะว่าข้าวอร่อยนะ
ก็กินข้าวอย่างเดียวปะล่ะ
ขอชิม
แล้วที่กูไม่
เนื้อก็นุ่มดีหวานอ๋อแต่เราว่าข้าวอร่อย
หรอไม่รู้
มันคือ
ขิงซอย
ขิงซอยเฉยๆกับ
กินเปล่าๆ
ใช่ข้าวอร่อย
เนาะ
ใช่อ่ะ นะ
ว่าเป็นที่น้ำจิ้ม
ไม่อร่อยเหรอ
น้ำจิ้มอร่อย
เอา
อืม
วัด
ว่าชุดหนึ่งน่าจะกินได้สองคน มันเยอะอยู่นะทั้งไก่ทั้งข้าวอ่ะ
ไก่ ไก่แค่นี้ก็พอ
นี่นะครับราดหน้าจักรพรรดิ
อืม
กุ้งตัวใหญ่มาก
เผ็ดอะ
น่ากินมากเลย เหมือนทุกอย่างมันใหญ่อะทั้งเห็ดทั้ง แต่อันเนี้ยคืออะไร
หมูยอ ไหนเอามานี่มา
ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่มีรสชาติ
แล้วมึงกินไปแล้วมึงไม่รู้หรอ
ไม่รู้ไม่มีรสชาติอ่ะ
หน่อไม้มะพร้าวอ่อนเนี่ย
มะพร้าวอ่อนปะ
อืม
มันใหญ่มาก
เขาแกะมาให้แล้วเปลือกอะ แต่เขาเว้นหัวกับหางไว้ให้ไงแต่กุ้งแม่น้ำเขาสดอยู่ไหมล่ะ ยังไม่ตายเลย
ทำไมมีเส้นเหรอร้านจักรพรรดิ
มีเส้นอยู่ข้างใน จะกินท็อปปิ้งวันนั้นนะแล้วก็แดกเส้นทีหลัง
เออ
เครียดปะ เครียดนะ
มิ้ว
ใช่ค่ะ กินเข้าไปเถอะ
จะได้ปากแข็งแรงนะเรา
เพิ่งเห็นรองเท้าอะ
อืม
กับกระเป๋า ก็
มันต้องเข้ากันไง
เดี๋ยวไม่ ให้ความสำคัญเพื่อนเลยเหรอว่าเพื่อนแต่งตัวไง
ไม่รู้ไม่ได้มองตีนเพื่อนมองแค่กระเป๋า
อ่ะแล้วตอนออกจากมณเฑียรอ่ะ
แล้ว ก็ไม่ได้มองไง
โอ้ยเอ
เออเราก็ไม่ได้มองเองเหมือนกันเรามองเลยไปเลย
ก็เพื่อนบ่นว่าหนาวกูก็พามาก็ไม่หนาวแล้ว
คราวเนี้ย
ข้ามมาตากแดดเหรอ
ไม่คือคราวเนี้ยกูป่วยแบบกูไม่รู้ว่ากูป่วย ได้
อืม
จำมันขายดีวะ ของกู
เฮ้ย
จะดูว่ามุมไหน
น่ากินจังเลยร้านอะไรนะ
ครวน
รวน
เป็นร้านเดียวกันเหรออ๋อบายเผ็ดๆ
อืม เป็นน้องใหม่
อ่า
ที่มีแค่ที่นี่
อันนี้น้ำจิ้มอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ปลาร้าเหรอ
มันเป็นเหมือนแบบ
มันไม่มีปลาร้าไม่ได้เอาปลาร้า
ไม่มีเป็นเหมือนแจ่วที่แบบก็น้ำจิ้มที่กินอ่ะ มันไม่มีชื่อหรอกบางครั้งอะอะไรที่มันอร่อยมันก็ไม่ต้องการชื่อ
กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้ มันมีกูจำไม่ได้
มันมี อืมอร่อย
แต่พูดถึงว่ามันก็เผ็ดแบบอร่อยดี
คือส้มตำอ่ะมันแถมอันนี้
อ้าว คือเอาจริงปะเราอ่ะอยากกินเส้นแบบเนี้ยแต่เรานึกไม่ออกมันเรียกว่าอะไรก็เลยสั่งเป็นเส้นมาม่า
ลืมอ่ะ แล้ว กูลืมเอง
อันนี้ยำวุ้นเส้นนะครับอันนี้อะไรนะ
หรือเมื่อกี้กูโดนเนาะ
มันเป็น
ไหลบัว
มันเป็น
เฮ้ยจะบอกว่าหมูยอดีนะ หมูยอที่ไม่ได้แบบแป้งเยอะมันมีความเป็นเนื้อหมูยอเพราะเคยกินหมูยอที่ดีๆอยู่
ใช่ไหม
อวดเหรอ
ไม่ได้อวดหมายความว่า หมูยอที่แบบอย่างเงี้ย ใบตองเท่านี้
หมูยอ หมูยอที่ออยชอบพูดถึงอ่ะเขาเรียกว่าหมูยออะไรที่ออยชอบบอกอ่ะ
หมูยอใบตอง
<laughs> หมูยอไอตองอะไรก็ไม่รู้
อีออย
ครับ